เรื่องของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองกันค่ะ วันนี้เนี่ยเขามีการปรับแผนการเดินรถนะคะ จากเหตุการณ์อุปกรณ์รางร่วงเมื่อวานนี้ พร้อมกับมีการปรับลดค่าโดยสารลง 20% ด้วย จนกว่าจะเดินรถได้ตามปกติค่ะ บริษัท Eastern Bangkok Monorail หรือว่า EBM ค่ะ ผู้ให้บริการรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองนะคะ ช่วงลาดพร้าวถึงสำโรง ชี้แจงการปรับแผนเดินรถไฟฟ้า จากกรณีชิ้นส่วนอุปกรณ์ ตัวจ่ายไฟถูกกระแทก และหยุดให้บริการในวันที่ 28 มีนาคม ซึ่งภายหลังเกิดเหตุทุกหน่วยงาน ทั้งตัวแทนจากกระทรวงคมนาคม กรมการขนส่งทางราง การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย และ EBM ก็มีการตรวจสอบหาสาเหตุและแนวทางป้องกัน จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยพบว่าแผ่นเหล็กค่ะ ที่ติดตั้งอยู่บริเวณรอยต่อของทางวิ่ง เลื่อนออกจากตำแหน่ง เมื่อขบวนรถเคลื่อนที่ผ่านมันก็เลยทำให้แผ่นเหล็กเนี่ยเคลื่อนตัวไปกระแทกรางจ่ายกระแสไฟฟ้า หลุดออกจากตำแหน่ง ระหว่างสถานีกลันตันถึงสถานีศรีอุดมซึ่งหลังจากหยุดให้บริการนะคะ ก็มีการตรวจสอบการจับยึดและตำแหน่งของแผ่นเหล็กตลอดเส้นทางรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง เพื่อให้เกิดความมั่นใจก่อนที่จะเปิดให้บริการสำหรับรถยนต์ที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์นี้ทาง EBM ก็มีการประสานกับบริษัทประกันนะคะ ดูแลผู้ได้รับผลกระทบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ประสานไปยังผู้ผลิตและออกแบบอุปกรณ์จับยึดดังกล่าว เพื่อหาแนวทางแก้ไข และมาตรการป้องกันร่วมกันไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นอีกและเพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัย ตั้งแต่ 29 มีนาคมเป็นต้นไป รถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองก็จะปรับแผนการเดินรถตามเส้นทางและความถี่ พร้อมกับลดค่าโดยสาร 20% ค่ะ ตลอดเส้นทางให้กับผู้โดยสารด้วย จนกว่าจะกลับมาให้บริการเดินรถได้ตามปกติสำหรับการปรับรูปแบบการเดินรถชั่วคราว สถานีลาดพร้าวถึงสถานีหัวหมาก เดินรถปกติ มีความถี่ในการเดินรถ 10 นาทีต่อขบวน และช่วงเวลาเร่งด่วน 5 นาทีต่อขบวน สถานีศรีเอี่ยมถึงสถานีสำโรงเดินรถปกติค่ะ ความถี่ในการเดินรถ 10 นาทีต่อขบวน สถานีหัวหมากถึงสถานีศรีเอี่ยม ความถี่ในการเดินรถ 25 นาทีต่อขบวนนะคะผู้โดยสารที่เดินทางในช่วงสถานีหัวหมากถึงสถานีศรีเอี่ยม ก็ขอให้รอขบวนรถนานกว่าปกติค่ะ เผื่อเวลาในการเดินทางไว้ด้วย หากมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของเส้นทางการให้บริการ รถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะคะนอกจากนี้ก็ประสานงานไปยังองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพด้วย ในการจัดรถโดยสารสาธารณะ รับส่งผู้โดยสารตามแนวเส้นทางรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง ซึ่งขสมก.ก็มีการเพิ่มจำนวนรถไว้ให้บริการช่วงเช้าอีก 10-15 คัน และช่วงเย็นประมาณ 10 คันค่ะ